ที่ชลบุรีเล่นเอาช่างแอร์ถึงกับผวาขณะที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าร้านไม่รู้รถกระบะมาจากไหนพุ่งเข้ามาหาแล้วชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหาย เมื่อเวลา 16:30 น.ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นภาพกล้องวงจรปิดของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 จับภาพช่างแอร์กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในร้านและอยู่ๆก็มีรถกระบะเสียหลักจนหมุนแล้วท้ายนั้นรถไหลเข้ามาในร้านทำให้ชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านซึ่งช่างแอร์ลุกขึ้นวิ่งหนีออกจากโต๊ะนั่งอย่างรวดเร็ว ต่อมาเมื่อเวลา 16:30 น.ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ร้อยตำรวจเอกวิรัต ตระกูลไทยรองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านบึงได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุกระบะพุ่งชนกับรถและเสียหลักหมุนเข้ามาในร้าน PP Air และไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้อยู่ริมถนน เส้นทางหนองชากพนัสนิคมหมู่ที่ 2 ตำบลหนองชากอำเภอเมืองบ้านบึงจังหวัดชลบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีขาวหมายเลขทะเบียนยยักษ์จอจาน783ชลบุรีสภาพด้านหน้าพังยับเยินมีนายสราวุธทองร่อนอายุ37ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บ ทางกู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนส่งรักษาที่โรงพยาบาลบ้านบึง จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุยังพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนสฤษีนหนู3862กรุงเทพมหานครจอดอยู่ในสภาพท้ายรถนั้นพังยับเยินชนติดกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงหมายเลขทะเบียนงงูททงบอยไม้21ชลบุรี สอบถามนายทศพลมานูอายุ27ปีช่างแอร์คนที่อยู่ในคลิปเล่าว่าขณะที่ตัวเองนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่โต๊ะหน้าร้านตอนนั้นฝนตกหนักตนเห็นรถกระบะคันสีขาวที่วิ่งอยู่บนถนนใหญ่ได้เสียหลักลื่นมาจากถนนแล้วพุ่งลงมาจากถนนมาชนรถกระบะที่จอดอยู่ด้านหน้าแล้วรถคันดังกล่าวก็ถลายมาหาตัวเองก่อนที่จะชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่แล้วหยุดพอดีไม่เช่นนั้นตนเองคงได้รับบาดเจ็บไปด้วย ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการเรียกคนขับรถทั้งสองคันมาสอบสวนเพิ่มเติมภายหลังเพื่อจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ News24 วิสารชลบุรีปูภาพข่าวสามารถเมฆเจดีรายงาน